สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ประกาศข่าวดี บอย เจี๊ยบ เผยครอบครัวอยากอุ้มหลานแล้ว เป็นคู่ที่แฟนๆลุ้นให้มีเจ้าตัวเล็กไวๆสำหรับคู่ของบอยและเจี๊ยบ ล่าสุดแฟนๆหลายคนที่เชียร์สำหรับคู่รักบอยพีซเมเกอร์และเจี๊ยบพิจิตา ก็คงได้เฮกันไป หลังจากที่มีภาพชวนสงสัยว่า ดาราสาวสวยมีน้องหรือเปล่า งานนี้ผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอหนุ่มบอยและเจี๊ยบ จึงทำให้ทราบว่ายังไม่มี ซึ่งล่าสุดได้เจอทั้งคู่หลังจากที่ห่างหายจากการสัมภาษณ์และพูดคุยกันไปนาน เลยมีโอกาสได้อัปเดตเรื่องราวข่าวดีกันอย่างใกล้ชิด โดยทั้งคู่บอกกับผู้สื่อข่าวว่าจริงๆปรึกษากับคุณหมอตลอด แค่ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะจากการตรวจยังแข็งแรงโอเคดีทั้งคู่ ซึ่งทั้งคู่ตกลงกันไว้ว่ารอให้มีเองตามธรรมชาติจะดีกว่า เจี๊ยบเล่าว่าณตอนแรกทั้งคู่ก็คิดเหมือนกันว่าจะพึ่งวิทยาศาสตร์ แต่ปรึกษาคุณหมอแล้วว่าสามารถมีเองได้ จึงคิดว่าถ้าจะมีหรือถ้าจะไม่มีก็ไม่เป็นไร โดยบอยบอกเสริมว่า ตอนนี้อยู่กับตายายก็โอเคดี คงไม่ได้กดดันอะไรเขามาก ก็ไม่ได้เครียดว่าจะต้องมีลูกให้ได้ ผิดหวังแล้วเสียใจก็จะตามมา ก็ถ้าไม่มีก็อยู่กันสองคน ซึ่งครอบครัวของทั้งคู่ก็บำรุงกันสุดๆ เพราะทั้งคู่เล่าว่าทางผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายค่อนข้างจะเครียดอยากจะอุ้มหลานแล้ว ขอขอบคุณข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ